นับถอยหลังวาระของสภาและรัฐบาลนี้เหลือไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วันแล้ว บรรดานักการเมือง นักเลือกตั้ง ต่างเคลื่อนไหวกันแบบฝุ่นตลบ ขยับขยายย้ายพรรค ย้ายบ้านใหม่ เตรียมลงหลักปักฐานให้มั่นคง ก่อนลุยทำพื้นที่เพื่อสู้ศึกเลือกตั้งครั้งใหม่ ที่กกต.เคาะทำลายเอาไว้เบื้องต้น ประมาณวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่อีกความเคลื่อนไหวหนึ่งก็น่าสนใจไม่น้อย เมื่อเสี่ยเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหม ผู้นำค่ายปากน้ำที่มีสสพลังประชารัฐอยู่ในสังกัดเจ็ดราย แถมเคยโหวตไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดามาแล้ว และมีภาพคู่ลูกสาวไปกินข้าวกับครอบครัวอนุทินชาญวีรกุล จนโดนคอการเมืองคาดเดาว่าจะย้ายบ้าน โดนปปช.ชี้มูลความผิดคดีทุจริตเงินก่อสร้างเมรุหลายวัดในจังหวัดสมุทรปราการ สมัยเป็นนายกอบจ.ในเวลาคล้อยหลังเพียงไม่กี่วัน จนกลายเป็นประเด็นร้อน ให้พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ ประธานปปช.ที่ถูกมองเป็นเด็กในคาถาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ต้องออกมาชี้แจง และจากคำชี้แจงของประธานปปช.ก็ยิ่งไปกันใหญ่ เมื่อหลุดปากว่ามีเรื่องสำคัญที่รอเข้าที่ประชุมเป็นคดีใหญ่ คดีสำคัญ เกี่ยวข้องกับการเมือง เพราะส่วนใหญ่เป็นอดีตผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่สำคัญ แต่ยังไม่ขอเปิดเผยในรายละเอียด ก็ยิ่งชัดเจนไปกันใหญ่ว่าเกมเช็คบิลเตะตัดขานักการเมืองก่อนการเลือกตั้ง เหมือนช่วงก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้เริ่มขึ้นอีกแล้ว จะว่าไปแล้วก่อนหน้านี้มีสองนายตำรวจระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขยันเป็นพิเศษกับคดีกลุ่มทุนจีนเปิดผับเปิดบ่อนและให้ข้อมูลต่อเนื่องมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงนักการเมืองดังระดับอดีตรัฐมนตรี แม้ไม่บอกชื่อตรงๆแต่บอกว่าเป็นคนที่สื่อคิดนั่นแหละก็ชัดเจนว่าเป็นเกมการเมืองของใครบางคนที่หลายคนรู้ดีกำลังใช้ความพยายามโดยอาศัยความได้เปรียบสุดท้ายจะฉุดจะดึงเหนี่ยวรั้งให้กลุ่มก้อนทางการเมืองยอมโอนอ่อนผ่อนตามไม่ย้ายขั้วเปลี่ยนข้างไปค่อนข้างแน่เพราะโมเดลคล้ายๆตอนตั้งพรรคพลังประชารัฐใหม่ๆที่ดึงกลุ่มก้อนการเมืองต่างๆซึ่งมีชนักติดหลังแทบทั้งสิ้นมาอยู่รวมกันและผลักดันให้พลเอกประยุทธ์นั่งเก้าอี้นายกต่ออีกสมัยจนสำเร็จ แต่เมื่อเวลาผ่านไปจะครบสี่ปี บุญคุณคดีความเก่าทยอยเคลียร์ไปเกือบหมด ก็ย่อมต้องเอาเรื่องใหม่มากดทับไว้อีกครั้ง ซึ่งสอดรับกับคำพูดของพลตำรวจเอกวัชรพลว่า มีคดีใหญ่ คดีสำคัญจะเข้าที่ประชุมเพื่อเชือดในเดือนนี้ ส่วนใครจะโดนบ้าง เชื่อว่ามีคนหนาวๆร้อนๆอยู่หลายคน ทั้งในซีกรัฐบาลที่กำลังจะย้ายขั้ว หรือแม้แต่ซีกเพื่อไทย เพราะแว่วมาว่าหนึ่งในคดีสำคัญที่ปปช.จะหยิบมาพิจารณาในครั้งนี้ เกี่ยวข้องกับจำนำข้าวในคดีระบายข้าว จี ทู จี ซึ่งมี สิบ สัญญาและโปร่งใสแค่ สอง สัญญาเท่านั้นนั่นเอง ส่วนหวยจะไปออกที่ตัวละครไหน จะแค่นักการเมืองเก่า หรือลามไปถึงเจนสามของชินวัตรที่ขยับมาเป็นผู้นำในเวลานี้ด้วยหรือไม่ คงต้องรอลุ้นกัน แต่เชื่อว่าการขยับคดีสำคัญในเวลานี้ของปปช.จะส่งผลต่อโฉมหน้าการเมืองก่อนการเลือกตั้งเป็นอย่างมากแน่นอน